โอเคเอาละค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กัน Rainny kung ในเกม Minecraft Rainny My World Part 3 กันอีกแล้วนะคะ ก็ <coughs> วันนี้ไม่มีอะไรจะลงก็จะลงแต่ Minecraft Rainny My World ล้วนๆนะคะ ก็เนี่ยลงติดต่ออัดติดต่อกันแต่ว่าลงไม่ติดต่อกันนะ นี่ไง มาที่เลี้ยงไว้ไม่เกี่ยว เนี่ยค่ะพี่กิฟต์ พี่ขวัญ แล้วก็มาสคอตตัวเองไป ร่มเอาถามสีแดงสีจะได้รู้ว่าไม่ใช่นักแคสเกมที่โด่งดัง คือนักแคสเกมมือใหม่ด้วย <coughs> แต่เราต้องสร้างตัวนี้แบบเป็น 2D แบบ ยังไง เป็น 3D จับได้ตัวใหญ่ๆ เพราะว่า รายละเอียดมันเยอะกว่าไง รองเท้าพวกพี่อะ ไม่ใช่หนูไม่ได้ตั้งใจนะหนูตั้งใจทำนะ เหมือนสไปเดอร์แมนยังไงก็ไม่รู้ดูไปดูมา มันจะดูตัวใหญ่กว่านิดนึงตัวหนู เดี๋ยวนะ แป๊บนึง รองเท้า 1 2 3 4 5 6 6โอเค6ใช่ปะ6รองเท้ามันจะสูงเกินไปแหละ ถ้ามันจะใส่สูงขนาดนี้แสดงว่ามึงเตี้ยมากเลย I miss you baby คิดถึงเธอตลอดเวลา สุดท้ายก็ร้องมาจนได้ 1อ้าว เฮ้ยต้องสร้างแบบนี้เหรอ ใหญ่ไปเปล่า โอ้โหได้จัดไปอ้วนๆใหญ่ๆ ดูทะมึกทะมึน น่ากลัว ได้ไม่เป็นไร 1เราไม่มีสีนั้นนะ 2 3โอเค แค่นี้พอ ต้องโน่น ด้านนี้ก็ต้องเอาสลับกัน มันจะได้ สวยๆในไง โอ้ไม่เหมือนเลยอะ ไม่เป็นไรเอาอย่างนี้ก็ได้ ต่อไปขา มันก็จะมีขึ้นมาอันหนึ่งนะ แล้วก็เอา นี่ปะ เฮ้ย ก็ได้นะ โอเค สวยอยู่ อ๋อ มันมีขึ้นมาสองอัน เราอันเดียวไม่เป็นไรหรอก ก็ ต่อไปขาวขึ้นมานิดนึง จะเป็น ขาว ดำจุดสองจุดโอเค มันจะดูง่ายนิดนึงนะ ตัวเราเนี่ย ขาวมาแล้วก็ขาว ขาว มันเหมือนเป็นเสื้อด้วยแล้วก็เป็น ชุดเดียวกันอะประมาณนั้น ขาว ดำจุดสามจุดไร้สี งั้นเดี๋ยวแป๊บนึงงั้นเราขอ สีหนึ่งโอเค ก็สีดำ พอไล่สีได้สูง ประมาณนั้น แค่นี้พอสองชั้น ก็สูงแล้วเนี่ย เอา แล้วก็จุดมันพอไหมอ่ะ มันได้แค่สองมันต้องสาม ได้ โอ้ยรู้สึกยุ่งยากกับไอตัวนี้รายละเอียดเยอะเหลือเกิน รู้สึกอย่างนั้นนะ นี่เป็นไง เดี๋ยวมีสี่อ่ะ นะ มันเหมือนไหมอ่ะ มันก็หนาอยู่ แล้วก็เป็น เสื้อเหรอ เสื้อขาวล้วนเลย ขาวล้วนแขนยาว โอเคทำได้ ก็เสื้อขาว แล้วเราค่อยมาตัดเป็นผมทีหลัง ผมเนี่ยมันออกสีสวยๆงั้นเราเอาผมสีน้ำเงินแล้วกันดูเป็นชาวร็อก สวยนะ และดูสวยกว่าตัวอื่นๆอ่ะฮ่าฮ่าล้อเล่นค่ะ แต่มันจะสร้างตัวใหญ่นิดนึง แล้วมันจะใช้พื้นที่เยอะมากๆเลย เอาตรงๆอยากมีผู้ช่วยมาก สูงกว่าคนอื่นเขาแล้วเนี่ย แค่นี้พอก็ละ <coughs> นี่บอกเลยนะตื่นมาก็เล่นเลยเนี่ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ถามว่าล้างหน้าแปรงฟันยัง ล้างแล้ว เราเด็กดี นี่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  เราจะเอาให้สวยข้างหลังมันเป็นหน้า creeper ใช่ปะ เดี๋ยวเราต้องไปรายละเอียดหลังอีกแล้ว หน้าและหลัง โอเคเสร็จแล้ว แขน ขาวล้วน ก็จะมีตรงปลายที่เป็น ตรงปลายมันจะเป็นดำ ยังไงอะ อ๋อ เออ ใช่ ใช่จำได้ละ นี่ อาจจะเป็นแค่ สองบล็อกกากาโง่ๆ แต่มันสวยนะ มันออกมามันดูสวยแล้วแก นี่เราแกกับใครบ่อยๆ พูดลอยๆ นี่ไง เห็นปะ มันก็ออกมาดูดี ไม่ใช่ออกมากากๆ ตดไปอีก ก็ดำ ดำบดิดุมดำดำ เฮ้ โอ้ย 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 เกะกะ โอ้ย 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 ฮึบ ฮึบ อ้อ รู้สึก มันรวนแปลกๆนะเนี่ย ใครมาวางยาสลบให้โทรศัพท์ โอเค มาสคอต ต่อไป ฮูด อ้าวพระเจ้า มันเป็นฮูดนี่ ฮูดก็หัวขาวๆในข้างหลัง ข้างหน้า เครียดเลย งั้นเราไปทำข้างหลังกันก่อนเถอะค่ะ ไป ฮูดสีขาวปกติรอบๆใช่ปะ แต่ข้างหน้าไม่ปกติอะดิ โอ้โห คลิปนี้น่าจะยาวผิดปกตินะคะ ยาวมากๆ น่าจะเลยคลิปพี่ขวัญด้วยซ้ำ พี่ขวัญนี่ว่ายากแล้ว เจอมาสคอตตัวเองเป็นไปหน่อย เป็นไงล่ะ ไม่น่าเลือกอะไรที่มันยากๆเลย โอเคพอแล้วสูงพอยัง โอ้โห สูงเลยคนอื่นเขาเลยทีเดียวเชียวละค่ะ ปิด โอ้ พอแล้ว เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์ตรงส่วนหน้านะคะ ไปส่วนหลังก่อน โอ้ ส่วนหลัง สี ฟ้าออกนิดๆอ่ะ มันเป็นหน้า creeper creeper สี่เหลี่ยม แล้วก็ปากเบะๆ สี่เหลี่ยม แล้วก็ปากเบะๆ เอาไปนู่น เฮ้ย ใจเย็น ปึ๊บปึ๊บ ไม่เท่าอ่ะ ไม่เท่าอีกอ่ะ นึงนะ <coughs> ช่วงนี้ไม่ต้องถามว่าอะไรบ่อยๆ ก็คือ <coughs> มีเสลดติดคอ นะ creeper แล้วก็ปาก สองอัน นี้ก็ได้ มันไม่เหมือนอ่ะ มันไม่เหมือน creeper เลย อย่างนี้อ่ะ มันเหมือนไหมอ่ะ เฮ้ย น่าเกลียด ไม่เหมือน creeper เลยอ่ะ น่าเกลียดมาก ไม่เหมือนนะแก ไม่เป็นไร อ่ะ เราภูมิใจแล้วกัน มาถึงข้างหน้าแล้วสินะ มันถึงเวลาแล้วสินะ โอเค พร้อม ตอนแรกเลยจะมีหูตรงข้างๆอ่ะ เป็น โอเค แล้วก็ ขึ้นมาเดี๋ยวค่อยต่อเติม เดี๋ยวลองเคลียร์ตรงผม ก่อน เป็นอย่างนี้ขึ้นมาใช่ปะ เอามาตรงนี้ ตรงนี้ หรือเปล่า จำไม่ผิดนะ ก็เป็นสีขาว ตอนนี้ก็เป็นทรงผม มันก็เป็นหูแมวหูหมี เนี่ย ประมาณเนี้ย ปึ๊บ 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 เป็นตัวละครที่สร้างยาก คิดว่า ต่อไปทรงผม ทรงผมอีกแล้ว อ่ะงั้นเดี๋ยวทรงผมเราก็คิดเอาเองเลยแล้วกัน เราไม่พึ่งมันละ เดี๋ยวเราจะทำการสลับสีบ้างอะไรบ้าง เฮ้ย สลับสีบ้างอะไรบ้าง ทำเถอะ นี่คือความขี้เกียจนะ เอา นี่คือความขี้เกียจของเรานะ <laughs> คนอย่างเราน่ะเหรอ จะมานั่งทำอะไรมันยุ่งยากแล้ว เดี๋ยวขอดูตัวอีกที ผมมา เดี๋ยวตัวเราอยู่ไหน ผม โอ้ ผมตาข้างเห็นตาข้างเดียว ผมปิดตา เป็นอย่างนี้ ตา ขน โอเค โอเค มันยากนิดนึง ไม่นิดละ ทำตาก่อน ตาสีน้ำเงิน เห็นตาข้างเดียวก็สมควรจะเห็นตาข้างเดียวอะ ดูดิ มันทึบมากอะ เห็นตาข้างเดียวที่เหลือผมปิด เหมือนไม่ล่ะเห็นตาข้างเดียว โอ้ยตาบ้าหรือ ตาจะใหญ่ขนาดนี้ น่ากลัวเหมือนเอเลี่ยนมาจากดาวโลกอะไรอย่างเงี้ย งั้นเราทำตาแบบอย่างเดียวอันเดียวก็แล้วกันชั้นเดียวอะไรเงี้ย พื้นที่มีน้อยเหลือเกิน เอา อ่ะอย่างนี้แล้วกัน ก็มีผม ปิด จบ แค่นี้แหละ ข้างหลัง เป็นหูหมีหูแมวนี่ไง ก็แบบ ดูโรแมนติกโรแมนติก มีขยิกขยิกขยือด้วยนะ เซ็งเลยเหมียวเหมียว แบบยิกยือยิกยือด้วย ใช่ป่ะอย่างนี้ป่ะ แล้วก็ลงมาก็เป็นปลาย ก็ไม่แน่ใจว่าอย่างนี้หรือเปล่านะ แต่ถ้าจำไม่ผิดก็อย่างนี้แหละ ไม่น่าเหมือนอะ นี่ลงมาตรงนี้แล้วก็จะเป็นปลายผม มันไม่บังนี่ เห็นไหมจำผิดอีกแล้วโอ้ วางสีขาวใหม่ก่อนงงละงง เขียนไหมคลิปนี้ยาวเป็น17นาทีนะคะ คลิปพี่ขวัญแค่14นะ แล้วก็ขอโทษนะคะที่คลิปยาว ขนาดนั้น ขนาด17เลยอ่ะโอ้โหมันยาวไปเปล่าคลิปอ่ะ ทำไมเราชอบจำผิดตลอด โอ้ย เหนื่อย เหนื่อยอ่ะ บอกตรง คือทำอย่างนี้แล้วมันรู้สึกเหนื่อยมากๆเลยอ่ะ โอเค มาสคอต เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวนอนก่อนแล้วกัน รำคาญฝน มันทำให้มืดแล้วมองไม่เห็นด้วย ตาก็จะแปลกๆนะมาสคอต เพราะว่า เราเปลี่ยนตาให้มันใหม่ ตามันยังไงไม่รู้ เห็นปะ ฝนก็หยุดอะไรก็ เงียบ นี่ค่ะ มาสคอตเรา เย้ ก็จะรัก อุ๊ย แขน ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ เราว่าคลิปนี้ 20 ชัวร์ แขนมีนิดเดียว แค่โผล่มาแค่นี้ เอ๊ะ จำได้ โผล่มาแค่นี้ น่ะ เห็นไหมมือเปล่าโผล่มานิดเดียว ดูดิ ดูมือเราทางขวามือ เดี๋ยวเราจะลากไป เนี่ย ก็อีก1 นาที 20นะคะ ตาก็จะแบบดูกากาโง่ๆนิดนึง เละ เนี่ย อย่างนี้ดีไหม สีเนี้ย มันจะดูเหี่ยวเฉา แต่ก็สวย สองสี สีนี้แหละ ก็ยังไง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยนะครับ โอ้ เหนื่อยอะรู้สึกเมื่อยแขน เมื่อยตูด เมื่อยทุกอย่าง โอ้ เดี๋ยวให้ดูข้างหลังอีกที นี่ข้างหลัง เหมือนไหม เดี๋ยวให้เทียบ เหมือนปะล่ะ เหมือนไหมเนี่ย สีก็คนละสีแล้วเนี่ย ต้องมือเปล่า มือเปล่า นี่ เหมือนไหม เหมือนเปล่า ไม่เหมือน เรามาดูข้างหน้า ข้างหน้า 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 เหมือนไหม มันไม่เหมือนตรงลูกกระตากับผมข้างหน้า แต่ว่า ทุกตรงก็เหมือนแล้วนะ เราว่านะ เดี๋ยวเราขอปรับเปลี่ยนผมนิดนึงได้ไหม แป๊บนึงนะ ขอเห็นไหม20จริงด้วยไหม คลิปนี้ยาวอีกแล้วค่ะ ก็นะ ดูไปดูไปไม่เสียหาย ทะลุ แต่มันไปโดนหน้า creeper ป่ะนะโอ้ย ไม่โดนรอด อุ้ยอุ้ย นี่นะครับ เราก็ไปขอแก้ผมนิดนึง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้เอาออก สีขาวก่อน เมื่อกี้เราเหมือนเราทำพลาด รายละเอียดเยอะมากจริงๆอ่ะไอตัวเนี้ย คนสร้างนี่โคตรสุดยอด ผมแค่นี้ไม่ได้เหรอ แล้วมันก็มาทางนี้นิดนึง อันเนี้ยมันเยอะไป แค่นี้ก็พอ แล้วก็มาทางนี้อีก นี่ประมาณนี้ มันก็ม้วนมาตรงนี้นิด ตรงนี้นิดนี่นิด นี่ นี่ เป็นไง ดูมีอะไรอะไรขึ้น อะไรอะไร อย่างนี้ดีไหมไม่เอาผมมันดูยุ่งเหยิงเลย ถ้าจะทำอย่างนั้นก็คือทุบออกเลย จะดูเรียบเนียนและสวยกว่า นี่ เสร็จแล้วค่ะตัวละครเรา ปาไปเกือบ 25 นะคะ กลับมาเหอะ เกือบ 25 นาทีนะคะ ก็นี่ โอเค ปรับปรุงเรียบร้อยละ ก็ประมาณนี้แหละ แต่ว่าตัวอื่นรู้สึกจะตัวเล็กกว่านะคะ ก็ยังไงเราขอ โอเค ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกด ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe นะคะ บ๊ายบาย ไปเลย บ๊ายบาย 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 จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ